ก่อนกลับเยอรมันณัฐพรก็มาทะเลค่ะ เห็นไหมคะ ห้องพักสวยหรูค่ะ มีสระว่ายน้ำส่วนตัว ที่พัทยาค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ณัฐพรจะพาดูห้องนอน มี3ห้องนอนค่ะ อันนี้ห้องข้างบนค่ะ นี่ห้องนอนแรกค่ะ สวยค่ะ ห้องนอนแรกนะคะ ปิดประตูก่อนแป๊บ โอ้ ห้องนอนแรก นี่ค่ะ ที่ห้องน้ำ ห้องอาบน้ำ ใหญ่โตเลยค่ะ ดูสวยงามมาก มีอ่างให้ด้วย มีที่รีดผ้า ที่ผ้าห่ม สวยค่ะ ดูข้างล่างก่อน มีอ่างน้ำส่วนตัว
เดี๋ยวพ่อมาบอกขึ้นมาเลย เอ๊ะมันรู้ได้แล้วเนี่ย
พาไปดูห้องน้ำก่อนค่ะ ห้องนอนค่ะ นี่ห้องนอนที่2นี่ค่ะ สวยไหมคะ ห้องนอนที่2นี่ห้องนอนอีกห้องหนึ่ง ห้องนี้จะเป็นเตียงคู่ค่ะ นี่ค่ะ สวยไหม เป็นเตียงคู่ มีทั้งหมด3ห้องนอนค่ะ สวยงามมากนะคะ แล้วก็พาชม ห้อง รับแขก ลุกขึ้นลุก ลุกขึ้นครับลุกขึ้นครับ ลุกขึ้น นี่ครัวค่ะ มีครัวให้ด้วยค่ะ โต๊ะกินข้าวค่ะ กินข้าว ห้องรับแขกค่ะ
เจ๊มันล้มอ่ะลูกระวังดี
รับแขก สวยงามมากค่ะ ห้องส่วนตัว จัดตัวด้วย มีพัดลมให้ด้วย มีห้องทำงานให้ด้วยค่ะเนี่ย สวยงามมาก อยู่นาจอมเทียนค่ะ รัฐพรจะบอกราคาห้องนะคะ ว่าคืนละเท่าไหร่ ปกติจะอยู่ที่ 20,000 กว่า 25,000 ค่ะ ช่วงนี้ก็ จะลดเลยเหลืออยู่ประมาณ 10,000 ค่ะ ถูกมากค่ะ มากันครอบครัว พักได้หมดเลยค่ะ 3 ห้องนอน มีครัว สวยไหมคะ มาพักกันนะเพื่อนๆ
ทะเลทะเลท
สวยงามนู่นข้างนอกก็จะเป็นตึกสูงๆใหญ่ๆค่ะ ให้พรถ่ายดูนะคะ